มะตูมอ่อนในแข็งนอก มะกอกอ่อนนอกแข็งใน มะเดื่อมันไม่ค่อยดีเพราะมีแมงหวี่เข้าไปอยู่ข้างในแต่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 สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมา เบิ่งวิธีการ เก็บอาหาร ไว้ถ้ากิน ข้ามปีไว้ถ้ากินโดน นะครับ อาหาร ที่ผมสินำมา บอก แนะนำพี่น้องมื้อนี้ก็คือผลไม้ นี่ครับผู้ใดฮู้จักแน่นี่ บักกอกครับ มะตูมอ่อนในแข็งนอกมะกอกอ่อนนอกแข็งในเห็นบ่มันบีบมันแต่ว่าบ่เน่าได้เนี่ยมันบีบมันเน่า นะครับ บักกอกนี่
มันบีบมะนาว
มันสิมีลักษณะเป็นดอกที่ยาวนานที่สุดดอกข้ามปี นะครับ พอหมากโลนปุ๊บ สิเกิดดอกทันที แต่ว่าหางบ่มันสิเป็นหน่วยหรอเด้ มันเป็นดอกยาวนานพูนบ่านี่ฤดูการเก็บเกี่ยวเดือนพฤศจิกาธันวามันจังสิเป็นหมาก เห็นบ่เป็นดอกยาวนานบ่ แล้วก็เป็น พืชที่ มีลำต้นที่สูงใหญ่ นะครับสูงใหญ่แต่ว่าหัง
ไม่เนื้ออ่อน
เป็นไม้เนื้ออ่อนเปราะบาง เฮาบ่สามารถที่สิขึ้นไปเก็บบนต้นไม้ได้คือหมากไม้ชนิดอื่น นะครับ นี่คือลักษณะของบักกอก นะครับเพราะฉะนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ผมนี่มักบักกอก กับตำบักหุ่งกะแซ่บผมสิเป็นคนบ่ค่อยมักตำบักหุ่งเด้ แต่ว่าขนาดบักกอกนี่ ผมสิกินตำบักหุ่งเลยก็กินดู นะครับ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใส่ก้อยปลาซิวใส่ก้อยปลา ตำใส่แจ่ว กะแซ่บนั่นคือลักษณะของบักกอก แต่ว่าเฮาสิสามารถกินได้แค่ ฤดูกาลเดียวบ่เกิน2 เดือน มันก็สิ ว่ายไป แต่ว่าบัดนี้ผมสิมาบอกวิธีการเก็บบักกอก ให้ได้กินโดนๆให้ได้กินเป็นปี นะครับเฮามาเบิ่งวิธีการ นะครับ เก็บบักกอกให้ได้กินโดนๆมาเบิ่งครับ ครับ ก็หลังจาก เฮา เก็บบักกอกมาแล้ว ครับนี่ครับบักกอกครับเก็บมานี่ครับเก็บมา บักกอกนี่ มันสิเป็นดอกข้ามปีพุ่นเด้ นะครับต้นมันสูงบ่สามารถที่สิไปต้อยไปขึ้น เอาเองได้พี่น้องว่าคือบ่ขึ้นนะโลกคือถ้าเก็บหมากมันหล่น ขึ้นบ่ได้ครับต้นมะกอกมันสูง มันสูงแล้วก็กิ่งมันอ่อน นะครับ ขึ้นไปก็หักโป๊ะเลยบ่สามารถที่ขึ้นไปได้ นะครับต้อยก็ไม่แสบ่ถึงแล้วครับต้นมะกอกแต่ละต้นมันสูง หลังจากเขาเก็บหมากมันมาแล้วเขาก็มาล้างน้ำให้สะอาด พอล้างน้ำให้สะอาดแล้วเขาก็มาฝานเปลือกมันแบบนี้ นี่ฝานเปลือกมัน นะครับฝานเปลือกมัน พอฝานเปลือกมันแล้วเนี่ย เขากับฝานเอาตั้งแต่นวลมันนี่ลักษณะนี้ ฝานเอาแต่นวลนี่ นี่ฝานเอาแต่นวลมันแบบนี้เห็นป่ะนี่คือนวลมันที่เขาฝานแล้ว หลังจากฝานเอานวลมันเรียบร้อยแล้วก็บ่ต้องไปล้างน้ำอีกเด้อ คันล้างน้ำอีกแล้วบ่ได้เด้ประกอบมันสิละลายไปน้ำแม่น้ำ <laughs> จากนั้นเขาก็มาแพ็คถุงครับแพ็คถุงแบบนี้นี่ถุงแพ็คได้นี่ อันนี้แพ็คแบบบ้านนอกเลยนี่บ่ต้องไปใส่อัน ถุงระบบสูญญากาศดอกนะครับบ่ต้องไป หยังมันให้มัน อัด หยังเขาอัดแบบพื้นบ้านของเขามันจะเป็นลักษณะนี้ หรือว่าคันทางที่ดีนะก็ คันผู้ใด มีทุนมีห้อยจักหน่อยนึงก็ซื้อกระป๋องครับ ใส่กระป๋องมาไว้ แต่ว่าคันใส่กระป๋องนี่มันสิเข้าช่องฟิตของตู้เย็นบ่ได้มันเกะกะ นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง ใส่ถุงแบบนี้เขาก็จังสามารถที่บีบแล้วก็เทิร์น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 กันขึ้นได้ เฮ็ดหลาย ก็ได้กินโดน นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ นะครับลอง ไอ้ เฮ็ดไว้ถ้ากินลองเบิ่ง นะครับอันนี้ได้ผล
ไว้กินยามบ่มีบักกอก
ไว้ถ้ากินยามมันมีบักกอกนะครับคันตำบักหุ่งนี่กันลั่น
ยามมันเบิดบักกอก
ยามเบิดบักกอกเดี๋ยวปีหน้านี่เดี๋ยวนี้ต้นบักกอกผมหลาย กำลังปลูกบักกอกอยู่ประมาณ อยู่ในโรงฆ่าสัตว์ในโรงงานผมนี่ก็มีอยู่2ต้นอยู่ฟาร์มหมูก็มีหลาย นะครับ เดี๋ยวปีหน้านี่ผมสิ
บักกอกบักกอกอัดกระป๋อง
เฮ็ดบักกอกอัดกระป๋อง <laughs> สิเฮ็ดบักกอกอัดกระป๋องขายพี่น้องเตรียมถ้าซื้อ นะครับบักกอกอัดกระป๋องแม่ค้าแม่ขายนี่โอ้ยรับรองว่าขายดี นะครับ บักกอกนี่ เอา ตอนนี้ แม่พูนกำลังฝานเปลือกมันอยู่ ขั้นตอนกันเท่านี้แหละครับ บักกอก กินแซ่บกินนัว10พอคั่วทราบไม่คั่ว กะบ่แซ่บปานตำบักหุ่งใส่บักกอก <laughs> ปีหน้า เตรียมทาซื้อ สินค้าตัวใหม่ของศรีสวัสดิ์ฟาร์มบักกอกอัดกระป๋อง <laughs>